เรื่องได้กับเสีย มีเศรษฐีคนหนึ่ง มีลูกชายคนหนึ่ง มีเมียคนหนึ่ง คนใช้คนหนึ่ง รวมสี่คน แกมีม้าแสนรู้อยู่ตัวหนึ่ง ม้าแสนรู้ตัวนี้อยู่ๆ มันก็หายไปเฉยๆ เศรษฐีแกเข้าใจสัจธรรม เมื่อม้าหายไปแกก็เฉย แต่ว่าลูกเมียไม่เข้าใจสัจธรรม ร้องห่มร้องไห้เสียดายม้า เศรษฐีก็ปลอบใจว่า อย่าไปเสียอกเสียใจเลย ตอนนี้ม้ามันหายไป มันอาจจะมีอะไรตอบแทนขึ้นมาก็ได้ ลูกเมียไม่เห็นม้ากลับมา ก็ใจหายใจคว่ำ แต่ก็เป็นอย่างที่เศรษฐีว่า อยู่มาไม่นาน ม้าตัวนั้นมันไม่ได้ไปไหน มันหนีไปเที่ยวป่า มันกลับมาพร้อมกับม้าฝูงหนึ่ง ตอนนี้ลูกเมียแสนจะดีใจกันใหญ่ แทบจะทำบุญรับขวัญกัน เศรษฐีก็บอกว่า ฉันว่าแล้ว ตอนม้าหายไปก็พากันเสียอกเสียใจ ตอนนี้ได้ม้ามาเต็มบ้านก็อย่าเพิ่งดีใจ ตอนนี้ได้ ต่อไปมันจะเสียไปก็ได้ สงบใจเสียบ้าง ลูกเมียก็อย่างนั้นแหละ ไม่เชื่อ แต่ก็ยังมีจิตใจอยากจะเชื่ออยู่บ้าง เพราะเมื่อคราวที่แล้วมันเป็นไปได้ พอได้ม้าใหม่มา ลูกชายเศรษฐีคนโปรดคนเดียว เกิดอยากจะขี่ม้าขึ้นมา ม้าตัวเก่าก็เคยขี่มาแล้ว อยากจะลองขี่ม้าตัวใหม่ดู ไอ้นี่ไปฝืนคติโบราณ วัวเคยขา ม้าเคยขี่ไม่ขี่ ไปขี่วัวไม่เคยขา ม้าไม่เคยขี่เข้า กระโดดขึ้นหลัง ดึงเชือกบังเหียน ม้ากระโดดลอดตรงบ้าน หัวหูแตกตกลงมาขาหัก แม่ก็ร้องห่มร้องไห้ เศรษฐีก็ว่า ฉันบอกแล้วว่า ตอนได้ม้ามา อย่าเพิ่งดีใจไป นี่ลูกขาหักแล้ว แต่อาจจะมีอะไรดีขึ้นมาอีก ตอนนี้ลูกเมียก็เชื่อ ต่อมาไม่ช้าไม่นาน เกิดสงครามขึ้น เขาเกณฑ์เอาชายฉกรรจ์ไปเป็นทหาร ลูกชายขาหัก เดินกะโผลกกะเผลก เขาก็ไม่เอา แม่ก็ดีใจว่า แหม ลูกชายเราโชคดีเหลือเกิน ที่เขาไม่เอาไปเป็นทหาร เศรษฐีบอกว่าอย่าเพิ่งดีใจไป เขาไม่เอาลูกเราไป มันอาจจะมีอะไรต่อไปก็ได้ ไม่ช้าไม่นาน มันก็เป็นอย่างที่เศรษฐีว่าจริงๆ ทางบ้านเมืองเขาว่า เศรษฐีนี้ก็เป็นเศรษฐี แต่ว่าไม่ได้ช่วยราชการบ้านเมืองเลย ตัวเองก็แก่ ลูกก็พิการ แต่ว่าเศรษฐีมีของที่จะช่วยได้ ที่สำคัญที่สุดคือม้า แล้วทางราชการก็ขอม้า ขอหมดเลย เอาอีกแล้ว ลูกเมียร้องไห้ฮืออีกแล้ว จะเอาไปก็ไม่ว่าหรอก แต่ขอไว้สักตัวเถอะ ตัวเก่านี่ เศรษฐีก็บอกว่า เลิกเสียเถอะ พอเสียที ไอ้ตัวเก่ามันทำให้ได้ตัวใหม่มา ตอนนี้ทางราชการเขาเอาไปหมดแล้ว ตัวเก่ามันก็ไม่มีแล้ว เพราะฉะนั้นตัวใหม่มันก็จะไม่มี ลูกเมียก็สงบตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา คนเรามีได้ก็ต้องมีเสีย ถ้าไม่มีได้ก็จะไม่มีเสีย อันนี้เป็นเรื่องธรรมดา